รู้ไหมคะ เขื่อนสิรินธรของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ไม่ได้เป็นแค่แหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าที่สำคัญของภาคอีสานเท่านั้น แต่ที่นี่ยังเป็นเหมือนหัวใจของชุมชน ที่ช่วยขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตของผู้คนรอบข้างให้ดียิ่งขึ้น เพราะนอกจากจะผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อจ่ายให้ทั่วภูมิภาคแล้ว เขื่อนสิรินธรยังเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญที่ช่วยหล่อเลี้ยงชาวบ้าน ให้สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค และยังเป็นแหล่งน้ำที่ช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติในพื้นที่อีกด้วย และไม่เพียงเท่านั้น กฟผ.ยังมุ่งมั่นพัฒนาเขื่อนสิรินธรให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่นักท่องเที่ยวสามารถมาสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ ชมทัศนียภาพยามพระอาทิตย์ตกเหนือผืนน้ำกว้างใหญ่ ร่องเรือชมวิว สูดอากาศบริสุทธิ์ และพักผ่อนอย่างเงียบสงบริมเขื่อน โดยรายได้จากการท่องเที่ยวเหล่านี้ยังช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ที่พัก โฮมสเตย์ หรือว่าสินค้าท้องถิ่น ทุกอย่างเติบโตไปพร้อมกับพลังงานสะอาดที่ผลิตจากที่นี่ นอกจากนี้กฟผ.ยังให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการปลูกต้นไม้รอบพื้นที่เขื่อน ดูแลสัตว์น้ำ และจัดกิจกรรมเพื่อให้คนในชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของกฟผ.เขื่อนสิรินธรที่อยากให้พลังงานธรรมชาติและผู้คนเติบโตไปด้วยกันอย่างสมดุลและยั่งยืนค่ะ
ค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพาคุณผู้ชมมาดูกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปจากปลาที่พวกเขามีการรวมกลุ่มกันแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองด้วยการสร้างงานสร้างอาชีพนั่นเองนะคะวันนี้มีกลุ่มอะไรกันบ้างเราจะไปคุยกันกับพี่ไพวันนะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่มนั่นเองสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มเรามีเยอะมากๆมีมาหลายกลุ่มด้วย
ค่ะ
ถามพี่ไพวันก่อนในฐานะประธานกลุ่มเรามารวมตัวกันนานหรือยังคะ
ประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะ
5-6 ปีแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเรามารวมตัวกันนี่คือเราทำอะไรก่อนคะเราทำกลุ่มอะไรก่อนนะคะ
ก็เริ่มแรกเนาะก็มารวมตัวกันเรียกร้องก่อน ทีนี้ก็มาทำประธานก็เริ่มทำปลาแปรรูปก่อน ทีนี้ก็มีชาวบ้านมาอยู่รวมกันหลายหลายคนมีทั้งคนแก่ มีเยาวชน มีผู้มีรายได้น้อย
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยรวมกันว่าทำอะไรเราจะมีรายได้แต่ละวันนี่เพื่อปากท้อง
ค่ะ
ก็เลยมารวมกลุ่มกันใครทำอะไรได้เราก็ทำก็จะมีกลุ่มที่ทำได้ก็มีดอกไม้จันทร์แกะสลักค่ะทำไม้กวาด แล้วก็ทอผ้าค่ะ ก็จะแบ่งกันทำคนไหนถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้น
ก็คือมารวมตัวกันแล้วก็จะสอบถามก่อนว่าใครถนัดเรื่องอะไรเราก็จะมาคุยกันแล้วก็มีการทำแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่ม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะแต่ว่าครั้งแรกที่ทำก็คือทำเรื่องปลาก่อน
ค่ะ ปลาก่อนค่ะ
ทำไมเรามีความรู้เรื่องของการทำปลาแล้วก็แปรรูปอะ
ก็เริ่มแรกก็ประธานนี่แหละค่ะ พอการเรียกร้องมันหยุดนิ่ง พูดง่ายๆว่าช่วงที่ พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจค่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยมาคิดจะทำปลาประธานทำไม่เป็นหรอกค่ะ
ค่ะ
โทรเอาทางโทรศัพท์ว่าทำแบบไหนปลาส้มเอาจากเพื่อนที่อยู่โนนกะหลง
ค่ะ
เขาก็แนะนำให้ก็เลยทำทีนี้พอมีตลาดรองรับเราก็พอได้ขาย มีรายได้พอเลี้ยงชีพไปวันๆก็เลยแนะนำพี่น้องว่า พวกเรามาอยู่รวมกันนี่ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างมันจะอยู่ไม่ได้เราต้องอยู่สังคมให้ได้
ค่ะ
ก็เลยชวนกับพี่น้องว่า ใครถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นค่ะก็ดีพอดีมีพี่น้องบางคนเขาก็ทำ ดอกไม้จันทร์ค่ะพวกคนแก่
ค่ะ
แม้ดอกไม้จันทร์เขาก็ทำมานานแล้วแหละแต่ไม่ทำเป็นเรื่องเป็นราวทีนี้เขาก็เลยมาทำเป็นเรื่องเป็นราว ต่อมาก็มีกลุ่มไม้กวาด กลุ่มไม้กวาดก็ทำเป็นบางคนก็ไม่ได้เป็นทุกคน ทีนี้ทางมหาลัยราชภัฏมีการอบรมเขาก็เลยติดต่อมาที่ประธานว่า จะเอาคณะ อะไรนะพวกเป็นวิทยากรด้านไม้กวาดเนี่ยมาช่วยจะเอาไหมพวกเราก็เลยบอกว่าเอา
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็คือจะเอาคนที่เขามีความรู้เรื่องของการทำไม้กวาดเนี่ยมาเพิ่มเติมมาสอนเรา
ค่ะมาสอน ค่ะใช่ก็เลยได้ร่วมเข้าอบรมกับทางราชภัฏค่ะ ทุกคนก็ได้ใบประกาศหมดนะ
โอ้โฮ
ที่ทำไม้กวาดตรงนี้
แสดงว่าเป็นแหล่งใหญ่ในการส่งออกด้วย
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังบางคนก็ได้ส่งแบบเยอะค่ะเพราะว่าเขาก็ตั้งใจบางคนก็ขายหน้าร้านนี้ก็พอได้ขายตอนนี้
อืมค่ะโอ้โฮถือว่ามีหลายกลุ่มมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่ากลุ่มแรกนี่ก็คือเป็นกลุ่มแปรรูปจากปลาแล้วก็ปลาหาได้จากเขื่อนนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เขื่อนเราค่ะเขื่อนอย่างเดียว
หาได้จากเขื่อนสิรินธรนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
มีให้ตลอดไหมคะ
ก็มีตลอดมีเรื่อยๆค่ะมีทุกวันมีขายทุกวันด้วยเรา ก็มีออเดอร์ทุกวัน คือได้ขายทุกวันปลาในเขื่อนเราก็มีขายให้ทุกวันเหมือนกันก็จะเป็นสมาชิกในกลุ่มค่ะ ในกลุ่มเราจะไม่ทำปลาทั้งหมดบางคนก็จะไปหาปลามาขายให้กลุ่มค่ะก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ค่ะแล้วปลาณตอนนี้ในเขื่อนยังมีความอุดมสมบูรณ์ยังหาได้ตลอดไหมคะ
ก็ช่วงนี้ก็หาไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลปลาวางไข่เขาจะงดประมาณ
อ๋อค่ะ
2-3 เดือนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็เปิดไอ้นี่เป็นปลาที่เขาตกเบ็ดเอา
อืมค่ะ
ค่ะตกเบ็ดเอา
ค่ะแล้วทีนี้เราแปรรูปเป็นอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมี1ปลาส้มปลาแห้งปลาล้า ปลาเอือบ ปลาแดดเดียวค่ะทำเนี่ย ปลา
อืม
เนี่ยปลาส้มชิ้น ส้มไข่ปลา
อ๋อมีแบบหลากหลายมากๆเลยเกี่ยวกับเมนูปลานะคะนี่คือเป็นกลุ่มแรกนะที่เราพาทุกคนมาดูแล้วก็ปลาที่หาได้เนี่ยคือมาจากเขื่อนแล้วพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆเขื่อนตอนนี้เขาก็มีการแปรรูปนะคะแล้วก็ส่งขายสร้างรายได้
ค่ะ มีหลากหลายค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
และนี่คือความภาคภูมิใจของกฟผ.เขื่อนสิรินธรเพราะพลังงานที่แท้จริงไม่ใช่แค่ไฟฟ้าที่ส่องสว่างในทุกบ้าน แต่คือพลังแห่งผู้คนที่ร่วมมือกันดูแลผืนดิน ผืนน้ำและผืนป่า ที่เขื่อนสิรินธรแห่งนี้ กฟผ.เดินหน้าสร้างพลังงานสะอาด พร้อมดูแลชุมชนให้เติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ